อ่าจัดไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จากไอเทมโค้ดนี้ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้ว โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมกับรายการ God GAMERZ X ทู นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็เอ่อจะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นสำหรับไอเทมโค้ดที่เข้าเกมนะครับ ทุกคนเนาะก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆภายในเกมก็จะเข้าเร็วๆนี้นะครับ กิจกรรมต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีโค้ดนะครับสายแรพี่ถากับความแรนะครับพวกก็คอย GOD GAMERZ X ทู นะครับเอ้ย นี่นะครับผมก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับโอเค เอ่อกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมเอ่อสำหรับ top up นะครับผมพาไปดูแป๊บหนึ่งนี่นะ top up หัวสโมฮอกสมาเกกนะครับนี่เลยนะครับนี่ก็แล้วเวลาสามวันเท่านั้นวันนี้เป็นวันที่หกนะครับก็เหลือเวลาอีก สองวันนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมหมดเวลาเที่ยงคืนนะครับอีกสองวันก็ เอ่อน่าจะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็หมดเขตแล้วกิจกรรมเจ้าตัวนี้ top up หล่อเท่นะครับแล้วส่วนผมโมฮอคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่กิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม อืมพี่โดใส่หัวสโมฮอค แล้วก็มวยปั้มเฮ้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหัวนีออนโมฮอคชายนะครับเป็นทรงผมนะครับก็ซ่อนหมวกด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาแจกส่วนหน้าเทมโค้ดนะครับ Free Fire อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในประกาศแล้วก็แลกไอเทมโค้ดนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ อ่ากดเป็น Facebook นะครับ Facebook Facebook แน่กดแล้ว นี่นะครับสำหรับไอเทมโค้ดพิมพ์ตามผมเลยนะครับก็ไอเทมโค้ดนะครับก็สามารถใช้ได้หนึ่งคนจำกัดหนึ่ง ไอ ดี นะครับอ่าอ๋อหกอะไรเนี่ย V นะครับสี่หกสาม ขีดแล้วก็ เอ่อ G G สี่ เจ็ดสอง ขีด H P D W ขีด T แปด K ห้า อ่ะเรียบร้อยนะครับครบประมาณนี้ V C หกสาม G สี่ เจ็ดสอง H P D W T แปด K ห้า กดเลยอ่าจัดไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จากไอเทมโค้ดนี้ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีแจกเพชรนะครับก็เป็นเพชรนะสำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อไม่พลาดกันด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้ หนึ่งพัน เพชรก็กดไลค์กันด้วยคอมเมนต์ยูดีชื่อ Facebook เหตุผลให้ครบถ้วนนะครับโอเคกิจกรรม top up อย่าลืมไปเติมอย่าไปซื้อไปสุ่มกันนะครับนี่ชาวหล่อเท่ โคตรแรเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ไอเทมโค้ดนะครับของเซตต่างๆภายในเกมก็จะได้พวกบัตรไกหน้าของต่างๆแล้วก็เป็น กล่องเอ่อกล่องสกินปืนต่างๆนะครับโอเคแล้วก็วันนี้ก็ต้องจบไปตรงนี้ไว้เจอกันหน้า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับผม
บอกใจว่าอย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพัง ที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมให้ประสบการณ์กูมันเล่ากูเคยติดเพลงที่มันเศร้าใช้ชีวิตที่น้ำเน่าแต่มีสองขาที่ต้องก้าวเดิน I gonna fly กูอยากจะบินต่อไปให้มันสุดใจและกูขอบายเรื่องที่ต้องคิดที่จะทำให้มันหลุดไปไม่ได้สายไปถึงมีผู้คนพยายามที่จะฉุดใจกูไม่ได้ try กูไม่ได้ lie และสักวันตัวกูต้องสบายกูก็ไม่ชอบที่ต้องให้ใครเข้ามากำหนดฝันอยากทำเพื่อพ่อคนที่เคยบอกว่ามึงอย่าหยุดฝันกูเคยยอมแพ้วันที่อ้อมกอดของกูมันเย็นชาไม่มีข้อแม้ถ้าทิ้งมันไปกูคงเป็นคนหมดฝันวันที่ชะตามันยังไม่ขาดลองดูสักตาไม่เอาแค่ปากลบอีกกี่ทีมันแค่กาฝากเพราะกูจะบินอยู่บนอากาศกูยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจว่าอย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพัง ที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมแต่กูก็ยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจว่าอย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อม
ลองให้มันรู้ว่าที่กูทำนั้นไม่เพียงมันต้องดูเองคนมองอันนู้นแต่ที่กูทำมีความสุขมันอันนี้คนบอกว่ามันไม่ดีแต่กูมีความสุขที่กูจะทำ yeah. บางคนมองกูไม่ดีแต่กูไม่เติมสีผมมันไม่ได้ให้ข้าวกูแดกหรอกมันก็ไม่แปลกหรอกที่มึงจะนินทากูฟังได้ชีตกูไม่เอากูไม่เอาแกงของกูไม่แต่เราไม่แต่เราไม่สนว่ามึงใครกูไม่เอาแค่อยากพอและมึงออกไปเส้นทางอีกไกลยังไม่ถึงไหน พวกกูเหนื่อยมึงหายกูรอมานานไม่มาตลอดจนรอควันอยู่ในปอด Business ค่าแม่งธุรกิจเอ้ยกูและไม่ทุจริตเอ้ย